มรายละเอียดมาด้วย เหมือนทำงานลักษณะแบบลายไม้ ให้มีความแบบ ดูแล้วรู้สึกมีอะไรอะไร ไม่ทำก้านเรียบๆธรรมดาทั่วไปนะคะ เหมือนมีแกะลายมาให้ด้วย 2,200 บาท ไม่รู้จะแถมตัวเรือน แถมค่าแรง หรือแถมอะไรดี แล้วหยกทรงโดนัทของเราไม่แบนนะคะคุณผู้ชมมีความหนา สีธรรมชาติ ราคา 2,200 นี่ให้หยกแบบระดับ A7 ไปเลย เป็นหยกที่ไม่ได้ผ่านการอาบน้ำไม่ย้อมสีใดๆ นี่คือสีธรรมชาติ 55 เหลือ 1 วง 53 3 วงสุดท้าย เป็นราคาที่ดีที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่เคยจำหน่ายมา ก่อนหน้านี้แหวนวงนี้ราคาดีอยู่แล้ว แต่วันนี้เราจัดให้ในราคาที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วหยกเนื้อเนียนค่ะคุณผู้ชม โปร่งแสง ตอนนี้ 53 เหลือ 2 วง 55 1 วงนะคะ 3 วงสุดท้ายหมดแล้วหมดเลย สินค้ามีพร้อมส่งคุณผู้ชม ไม่รับ pre-order แล้วจริงๆนะคะ เราเพิ่มให้ได้แค่เท่านี้ มีเท่านี้แล้วนะคะ วัยรุ่นใส่ได้ ผู้ใหญ่ใส่ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าหยกเขาเนื้อแร่ของเขาเนี่ยประสานกันไม่ดี หยกจะมีผลึกที่หยาบนะคะ เวลาส่องไฟไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่โปร่งแสงแบบนี้คุณผู้ชม อันนี้หยกเนื้อดีมากนะคะ โปร่งแสงส่องไฟด้านหลังสามารถส่องทะลุได้ 3 วงสุดท้ายค่ะ หมดแล้วหมดเลยคุณผู้ชมดูนะคะ ก้านแหวนก็มีทำลาย แต่ลายตรงนี้จะไม่ได้รู้สึกว่าระคายเคืองผิวนะคะ ตรงนี้จะมีการเว้นไว้ก็คือเป็นแบบเรียบๆ แต่ก้านแหวนที่ยาวลงมาจะเป็นทำลักษณะแบบคล้ายๆลายไม้ให้แบบก้านแหวนมี texture นะคะ ดูไม่เรียบจนเกินไป เขาใส่ใจมากเลยแต่ราคาแค่ 2,200 บาท ท่านใดที่ใส่ไซส์ 55 ได้นะคะ ต้องรีบช้อปปิ้งกันเพราะว่ามีแค่ 1 วง คุณผู้ชม มีความเก๋ใส่ได้ทุกวัน ใส่กับสร้อยข้อมือที่เป็นงานหยกก็ได้ กำไลหยกก็ใส่ได้นะคะ ราคาดีจริงๆ หยกสีเขียวค่ะ เป็นสีที่นิยมมากที่สุด มีความหมายด้านความอุดมสมบูรณ์ ร่มเย็นเป็นสุข ความมั่งคั่ง เสริมความร่ำรวย ชาวจีนค่ะ มีความเชื่อว่าหยกสีเขียวเป็นต้นกำเนิดของคำว่าเงินทองไหลมาเทมา ใครได้ครอบครองหยกนะคะ มีความเชื่อว่าเป็นอัญมณีที่ช่วยเสริมสิริมงคล นำพาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง เสริมความมั่งคั่งความโชคดี และมีอายุยืนยาว เวลาที่เราเดินทางไปประเทศนะคะ ที่มีชาวจีนอยู่เยอะๆ เช่นฮ่องกงนะคะ ประเทศจีน เคาน์เตอร์จิวเวลรี่ที่มีหยกคุณผู้ชม โอ้โห ไม่กล้าจับเลย ราคาแพงมาก ยิ่งถ้าเกิดว่าคูณมาเป็นเงินบาทของไทยแล้วนะคะ ราคาสูงมากๆ คือสีแบบ อาจจะไม่ได้สวยเท่านี้เลยต้องพูดตรงๆนะคะ ตอนนี้ 55 หมดแล้ว 53 เหลือ 2 วงสุดท้ายค่ะคุณผู้ชม ก็มีเท่านี้แล้วจริงๆ ไม่สามารถเปิด pre-order ได้ ใส่มาแล้วน่ารักนะคะ แล้วก็เป็นพลอยแท้จากธรรมชาติคุณผู้ชม เหลือ 2 วงสุดท้าย เน้นเลยนะคะว่าเราใช้ หยกนะคะเป็นทรงโดนัท อันนี้เราจะใช้เป็นหยกทรงโดนัทนะคะจากพม่าธรรมชาติไม่ผ่านการปรับปรุงเป็นทรงโดนัทขนาด 19 มิลนะคะ 1 เม็ดน้ำหนัก 2.39 กะรัต หยกทรงกลม 2.7 มิล 1 เม็ดแล้วก็มีซิทรินนะคะทรงรี 4.1 คูณ 6.1 มิล 3 เม็ดน้ำหนัก 1.15 กะรัตเบ็ดเสร็จแล้วแหวนวงนี้น้ำหนักไม่ธรรมดานะคะ 3.61 กะรัต 3 กะรัตกว่า 3 แบบ 3 ไปปลายเกือบ 4 กะรัตแต่ราคาแค่ 2,200 บาทเท่านั้นให้คุณผู้ชมดู บางทีใส่แหวนไปถ้าหยกบางๆอาจจะไม่มั่นใจกลัวเรื่องความแข็งแรงแต่อันนี้หยกทรงโดนัทของเราที่ทำมาเนี่ยมีความหนา นะคะไม่ต้องกลัวเลยแข็งแรงแน่นอนน่ารักค่ะใส่แบบนี้ก็สวยดูไม่เชยมีอัญมณีซิทรินนะคะ3เม็ดเรียงตัวกันตรงกลางก็เป็นหยกสีเขียวหยกแท้เหมือนกัน นะคะเป็นพลอยแท้ทั้งหมดเลยคุณผู้ชมราคาดีที่สุดเลยนะคะตั้งแต่เคยขายมาจากแบรนด์ของทับทิมเจดเจมส์2วงสุดท้ายนะคะคุณผู้ชมค่ะ ชาวจีนมีความเชื่อดีๆนะคะในเรื่องของหยกเนี่ยเป็นอัญมณีศักดิ์สิทธิ์นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยความมีโชคแก่ผู้ครอบครองเขาจะชื่นชอบหยกมากๆตั้งแต่สมัยแบบ 1,000 ปีก่อนคริสตกาลนะคะจักรพรรดิฮ่องเต้เวลาที่เราดูแบบภาพยนตร์จีนก็จะเห็นเลยว่าต้องมีตราประทับที่ทำจากหยกมีเครื่องประดับถ้วยโถโอชามก็ทำจากหยกนะคะเพราะว่าชื่นชอบมากๆเหมือนเป็นอัญมณีของชนชั้นสูงคุณผู้ชมนะคะพระธรรมรงค์ของฮ่องเต้ก็ต้องสวมใส่หยก ตอนนี้53เหลือ2วงคุณผู้ชมต้องรีบตัดสินใจนะคะ ใส่นิ้วไหนก็สวย นิ้วนางเป็นทรงโดนัทที่ใส่มาแล้วนิ้วจะไม่ได้ดูทึบตันด้วยอ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมน้องนางแบบกันใส่แหวนวงนี้ออกมากับลุคเป็นเสื้อผ้าแบบแนวทำงานนะคะน่ารักดีแล้วก็เก๋ด้วยไปชมเลยค่ะ มีแต่ความหมายสิริมงคลนะคะหยกก็มีความหมายดีซิทรินก็เป็นพลอยตระกูลควอตซ์ค่ะคุณผู้ชมที่มีความหมายนะคะในแง่ของความเป็นสิริมงคลเช่นเดียวกันนะคะและคุณได้พลอยแท้ช้อปปิ้งไปสบายใจแน่นอนว่าเป็นของแท้ทั้งหมดน้ำหนักของแหวนวงนี้นะคะ 3.61 กะรัตเน้นย้ำค่ะรหัสสินค้า 119108 จากราคาเต็ม 3,500 บาท ราคาพิเศษช่วงนี้ 2,200 บาท ครั้งนี้เป็นราคาที่ดีที่สุดเลยนะคะ ตั้งแต่เคยจำหน่ายมาจัดมาให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะนะคะ ใช้หยกสีเขียวมาจากธรรมชาติ ซิทรีนก็มาจากแอฟริกาเป็นธรรมชาติเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ส่วนมากตามท้องตลาดทั่วไปจะเจอแค่หยกทรงโดนัท แต่วันนี้ตรงกลางของเรานะคะ เราจะมีการฝังด้วยซิทริน เสริมเติมแต่งรายละเอียดให้แหวนวงนี้ดูมีลูกเล่น ดูมีความหรูหรามากยิ่งขึ้น ไอเทมต่อไปค่ะ มาดูแหวนอีกหนึ่งวง อันนี้เป็นงานอาร์ตเลย เหมือนงานแกะสลักนำพลอยเม็ดใหญ่ๆมาแกะสลักกันนะคะ แหวนเงิน 925 ชุบทอง 18K ดีไซน์รูปดอกไม้ ออกแบบก้านแหวนเป็นแบบบายพาส ประดับด้วยทับทิมแล้วก็หยก รหัสสินค้า 119107 จากราคาเต็ม 8,000 บาท ราคาพิเศษช่วงนี้ 4,700 บาท น้ำหนักแหวนรวมกันค่ะ 15.67 กะรัต ใครที่เบื่อความจำเจเดิมๆนะคะ บางทีเนี่ยส่วนมากเราเห็นแหวนทับทิมทรงดอกไม้ก็จะเป็นพลอยแบบทรงรีทรงกลมมาประกอบกัน แต่แหวนวงนี้นะคะใช้ทับทิมทรงแบบแฟนซี ไซส์ 10 คูณ 7 ถึง 9 มิลนะคะคุณผู้ชม 6 เม็ด น้ำหนัก 13.50 กะรัตนะคะนำมาทำเป็นกลีบดอกไม้ แล้วก็ใช้หยกพม่าค่ะ ทรงกลมรวมกัน 2 เม็ด มีหยกทรงรีรวมกัน 3 เม็ด น้ำหนัก 1.90 กะรัต ก็จะมีหยกตรงกลางนะคะ เกสรแล้วก็บายพาสที่มีหยกอีก เหมือนกับมีดอกไม้แล้วก็ต้องมีใบไม้นะคะคุณผู้ชม ราคาดี ทับทิมค่ะ สังเกตได้เลยว่าจะมีการเจียระไนนะคะ เป็นทรงค่อนข้างที่จะแบบ งานอาร์ตเหมือนงานแกะสลักเลย คุณผู้ชมนะคะ มีความสวยงาม ยังคงเห็นแร่ธาตุของทับทิมที่มาจากธรรมชาติ ทับทิมของแหวนวงนี้ไม่ได้ผ่านการเผานะคะ ไม่ได้ผ่านการทำสีเลย ก็คือเป็นพลอยดิบพลอยสดจากธรรมชาติ ส่วนช่วงบริเวณก้านแหวนค่ะคุณผู้ชม ด้วยการที่ออกแบบมาเป็นแบบดอกไม้ใบไม้แล้วนะคะ ทางแบรนด์ของเขาได้มีการออกแบบก้านแหวนมาให้เหมือนกับกิ่งก้านของดอกไม้อย่างแท้จริงนะคะ มีการทำผิว มีการทำ texture ทำให้แหวนวงนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจรอบตัวเรือน ก่อนหน้านี้แหวนวงนี้เราเคยจำหน่ายในราคา 5,500 บาท วันนี้จัดให้ราคาพิเศษค่ะ เหลือเพียงแค่ 4,700 บาทเท่านั้น ใส่มาแล้วแบบเต็มหน้านิ้วมือดูอลังการ เหมือนเป็นงานอาร์ตแล้วไม่ซ้ำใคร เป็นงานที่เราแบบจะไม่เห็นตามท้องตลาดนะคะคุณผู้ชม 53 ตอนนี้เหลือ 1 วง 51 กับ 57 จะมีแค่อย่างละ 2 วงเท่านั้น นี่ค่ะ ใส่มาแล้วดูเต็มนิ้ว เราจะไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ทับทิมกับหยกอยู่ด้วยกัน โอ้โห คุณผู้ชมดูอลังการโดดเด่นนะคะ นี่คือทับทิมแท้ไม่ผ่านการเผา ยังคงเห็นเสน่ห์ของเขา เห็นสายแร่ เห็นลายเส้นนะคะ ที่เป็นแร่ธาตุของคอรันดัมที่ทำให้เกิดทับทิมขึ้นมา แล้วราคานี้ยังผ่อนไม่ได้ คุณได้หยกเจไดไปด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมสำหรับแหวนวงนี้ ส่วนวงที่เป็นโดนัทของเรานะคะ 2,200 บาทต้องรีบตัดสินใจ ปีใหม่ไทยนี้สงกรานต์ใครกลับบ้านอยากซื้อของขวัญไปฝากญาติพี่น้องคุณแม่นะคะหรืออยากหาจิวเวลรี่สวยๆไปฝากคุณลูกคุณผู้ชมแหวนวงนี้ราคาย่อมเยา 2,200 นะคะเหลือแค่2วงสุดท้ายสำหรับไซส์ 53 ส่วนวงทับทิมกับหยกนะคะ53 1วงไซส์อื่นๆก็มีแค่หลักหน่วยเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยเหมือนกันขออนุญาตพาไปนะคะรับชมอีกหนึ่ง item กันค่ะเป็น item เซอร์ไพรส์ แหวนวงนี้นะคะก็จะมีความตระการตา ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะคะคุณผู้ชมแหวนวงนี้ค่ะตัวเรือนจะเป็นงานเงิน 925 ชุบทอง 18K ประดับด้วย blue topaz นะคะมีหยกเจไดแล้วก็ white topaz รหัสสินค้า 119110 จากราคาเต็ม 11,100 บาทราคาพิเศษช่วงนี้ 6,800 บาทเท่านั้นตอนนี้ไซส์ 51 1 วง 53 55 กับ 57 จะมีแค่อย่างละ 2 วงค่ะคุณผู้ชมก็จะมีความสวยนะคะมีความโอ้โหดู blue topaz สีสวยมากนะคะเกรด top เลยสีสดจริงๆขออนุญาตหยิบขึ้นมานะคะปกติเวลาที่เราเห็น blue topaz เนี่ยส่วนมากสีก็จะเป็นฟ้าธรรมดาอันนี้สีมาเป็นแบบ Swiss blue เลยคุณผู้ชมเป็นฟ้าเหมือนกับท้องฟ้าในสวิตเซอร์แลนด์มีความหวานสวยแล้วก็การทำดีไซน์ของเขาไม่เหมือนใครด้วยนะคะเป็นทรงโดมตรงกลางเนี่ยจะมีความนูนขึ้นแล้วก็มีการเดินลายเส้นนะคะไม่ปล่อยให้ว่างเดินลายเส้นทุกอย่างด้วยการประดับด้วย white topaz นะคะตรงกลางเป็นหยกแล้วก็บนล่างซ้ายขวาก็มีการประดับด้วยหยกเจไดทั้ง4มุมค่ะคุณผู้ชมเราจะมีการฝังนะคะด้วย blue topaz สีแบบสวยมากสีเสมอกันสีไม่ drop แล้วก็ประกายไฟดีจริงๆนะคะ 6,800 บาท ลดราคาไปเยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมราคาผ่อน 0% นาน 6 เดือนตกแล้วเดือนหนึ่ง 1,134 บาท นะคะหมดแล้วหมดเลยสวยค่ะคุณผู้ชมมีความเก๋ดูเหมือนกับคุณเป็นสาวที่แบบ แฟชั่นนะคะรู้จักการแต่งตัวเป็นคนสมัยใหม่นะคะแล้วก็แต่งตัวง่ายด้วยปกติแล้วหยกจะไม่ค่อยไปเจออยู่กับพวกพลอยตระกูลของ blue topaz สักเท่าไหร่นะคะแต่แหวนวงนี้ก็ทำออกมาได้สวยแล้วคุณผู้ชมดูว่าน้ำหนักของ blue topaz 8 กะรัตเป็นพลอยที่ราคาไม่เคยตกนะคะเพราะว่าเป็นอัญมณีที่ราคาสูงขึ้นอย่างรวดเร็วคือสูงขึ้นทุกปี แต่วันนี้นำมาฝากกันในราคาที่ดีมากๆแล้วทรง pear shape ของเขานี่เม็ดใหญ่ไซส์หัวแหวนทำแหวนได้4วงเลยจริงๆนี่ค่ะประกายไม่มีติดเทาเลยคุณผู้ชมคุณภาพดีแบบ ไฟนี่แบบสว่างเจิดจ้า นะคะส่องประกายระยิบระยับเวลาที่ใส่มาที่นิ้วมือคนต้องมองเรานะคะเพราะว่าเราใส่ของสวยแบบ เหมือนพลอยเขาแบบดึงดูดสายตา มองด้านนี้ก็จะเห็นเลยค่ะว่า blue topaz มีความเข้มสดนะคะ เกรด top เลยจริงๆ ไม่น่าเชื่อว่าแหวนวงนี้สามารถทำในราคามาได้แค่หลักพันเท่านั้นนะคะ หมดแล้วหมดเลย 51 1 วง 53 55 57 นะคะ จะมีแค่อย่างละ 2 วงคุณผู้ชม สวยดูเต็มนิ้วนะคะ อย่าลืมเลยว่าแหวนวงนิ้วชี้คุณผู้ชมได้น้ำหนัก blue topaz ไป 8 กะรัตส่วนวงนะคะที่เป็นนิ้วนางหยกทรงโดนัทซิทรินนะคะ ก็ 2,200 บาท ราคาย่อมเยา เดี๋ยวขอโชว์แหวนอีกหนึ่งวงนะคะคุณผู้ชมวงนี้ก็ขายดีเหมือนกัน จะมีหยกนะคะ เพทายสีฟ้า มีไพลินนะคะ แล้วก็มี white topaz กับ white sapphire วงที่เป็นนิ้วกลาง ขายดีเหมือนกันใกล้จะหมดแล้วนะคะ ราคา 6,800 บาท วันนี้แบรนด์จากทับทิมเจดเจมคุณผู้ชมคะสินค้าของเรามีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ชั่วโมงนี้หมดหน้าที่ของ Cash Maple แล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แหวนเงิน